PSUIC มาเล่าเข้าใจง่ายหลายกระแส
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะ PSUIC มาเล่าเข้าใจง่ายหลายกระแสค่ะ วันนี้เป็นกระแสเรื่องราวของโรคเรบีส์นะคะ หรือว่าโรคพิษสุนัขบ้า หรือโรคกลัวน้ำนั่นเองค่ะ โดยดิฉันเองค่ะได้ติดตามข้อมูลข่าวสารนะคะ กับเรื่องนี้มานานแล้วค่ะ ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วจากเพจนะคะ Facebook ของศูนย์วิจัยและพัฒนาสัตวแพทย์ภาคใต้ตอนบนนั่นเอง โดยล่าสุดเองค่ะ เมื่อ 2 วัน 3 วันที่ผ่านมานี่เอง มีรายงานนะคะว่าพบสุนัขเลี้ยงค่ะเพศผู้อายุ 2 ปีนะคะ ไม่เคยทำวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้ามาก่อนเลย ในพื้นที่ตำบลเกาะเต่าอำเภอป่าพยอมนะคะ แล้วก็จังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเอง แสดงอาการดุร้ายค่ะ กัดคนจำนวน 2 รายนะคะ แล้วก็สัตว์เลี้ยงอีก 8 ตัวทั้งหมดนี้ค่ะ มีเป็นโคจำนวน 2 ตัวนะคะ แล้วก็เป็นสุนัขอีก 6 ตัวค่ะ เมื่อวันที่ 13 มีนาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะได้ทำการตรวจแล้วก็พบเชื้อเรบีส์นั่นเอง ดังนั้นจึงทำให้พื้นที่นะคะ รัศมี 5 กิโลเมตรจากจุดเกิดเหตุเนี่ยต้องทำการเฝ้าระวังนะคะ ว่าสัตว์ตัวนี้นะคะ สุนัขตัวนี้ได้ไปกัดหรือว่าทำร้ายสัตว์ตัวอื่นบ้างหรือเปล่า แต่ตอนนี้ก็มีแล้วนะคะ โค 2 ตัวแล้วก็สุนัขอีก 6 ตัวในพื้นที่ หมู่ 10 ค่ะ ตำบลเกาะเต่า อำเภอป่าพยอม จังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเองนะคะ ในพื้นที่อำเภอชะอวดก็เช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าสัตว์ทั้ง 6 ตัวเนี่ยก็คือมีการเดินนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตในพื้นที่ใกล้ๆเคียงนั่นเอง จริงๆแล้วค่ะ ในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ของเราเองนะคะ เราสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้จากเพจศูนย์วิจัยและพัฒนาการสัตวแพทย์ภาคใต้ตอนบนนะคะ ก็เขาจะมีการอัปเดตรายงานอย่างต่อเนื่องเลยล่ะค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าภาคใต้ของเรานะคะ มีการรายงานพบเชื้อเรบีส์ตั้งแต่ปีที่ผ่านมาจนถึงกระทั่งปัจจุบันนี้เอง เรียกว่าเกือบทุกวันเลยค่ะที่พบเชื้อนะคะ แล้วก็ส่งผลให้เราเองจะต้องตระหนักมากยิ่งขึ้นนะคะ ทั้งเรื่องของคนที่เลี้ยงสัตว์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ใดๆก็แล้วแต่ที่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม รวมถึงการทำวัคซีนและการดูแลตัวเองและบุคคลรอบข้างกันด้วย เชื่อว่าโรคเรบีส์นะคะ หลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าเป็นการแพร่ระบาดในช่วงหน้าร้อนนะคะ ตอนนี้เองก็อยู่ในช่วงหน้าร้อนแล้วเช่นเดียวกัน แต่ความจริงแล้วค่ะนักวิชาการรวมถึงสัตวแพทย์นะคะ ได้ออกมาบอกว่าโรคนี้นะคะ สามารถพบเจอได้ตลอดทั้งปี เกิดขึ้นได้ทั้งสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นสุนัข แมว โค กระบือ หนู กระรอก กระต่าย ลิง ค้างคาวนะคะ ในประเทศไทยเรามักจะพบในสุนัขและก็แมวค่ะ พบในโคกระบือบ้างบางส่วนนะคะ จริงๆแล้วโรคนี้สามารถเกิดขึ้นได้กับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมได้ทุกชนิดเลย ประเทศไทยของเราก็คือจะมีสุนัขเป็นหลักนั่นเองล่ะค่ะ เป็นโรคที่สามารถติดต่อได้จากสัตว์สู่คนค่ะ คุณผู้ฟังคะ โดยเชื้อนะคะจะเข้าไปทางบาดแผลที่ถูกกัดข่วนหรือว่าเลียบริเวณบาดแผลนั่นเอง รอยถลอกหรือว่ารอยขีดข่วนบางบาดแผลค่ะ หรือการถูกเลียบริเวณเยื่อบุตาปากนะคะ ในปัจจุบันยังไม่มียารักษาเกี่ยวข้องกับมนุษย์นะคะ วันนี้เองค่ะ PSUIC ได้มีโอกาสได้พูดคุยนะคะ เรื่องโรคเรบีส์หรือว่าพิษสุนัขบ้าค่ะ กับดร.นายสัตวแพทย์วิชยาทองตะโก อาจารย์ประจำคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์อาจารย์ได้ขยายความเรื่องของโรคนะคะว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรแพร่เชื้อได้อย่างไรการสังเกตอาการสัตว์ที่ติดเชื้อเนี่ยทำได้อย่างไรนะคะรวมถึงการเน้นย้ำว่าโรคเรบีสามารถแพร่ระบาดได้ทั้งปีไม่ใช่เพียงเฉพาะหน้าร้อนเท่านั้นติดตามรับฟังกันค่ะ
โรคพิษสุนัขบ้านะครับหรือโรคเรบีส์นะครับตอนนี้เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยเขาจะให้เรียกว่าโรคเรบีส์แล้วเพราะว่าการเรียกโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยจะทำให้สับสนว่าติดได้เฉพาะสุนัขอย่างเดียวจริงๆแล้วโรคเรบีส์เนี่ยเกิดจากเชื้อไวรัส หลายคนจะคิดว่าโรคเรบีส์เนี่ยเกิดจาก อากาศมันร้อนนะครับแล้วสุนัขมัน ร้อนจนบ้าอะไรเงี้ยครับจริงๆไม่ใช่พวกนี้เป็นการติดเชื้อไวรัสดังนั้นเนี่ยโรคนี้เนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งปีแล้วก็ ติดได้ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิดครับ โรคพิษสุนัขบ้านะครับติดได้ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิดซึ่งสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยที่เห็นได้บ่อยในการติดโรคเรบีส์หรือพิษสุนัขบ้าเนี่ยก็คือสุนัขนะครับ แมวนะครับเป็นสัตว์ที่เราพบเจอได้บ่อยๆและในปัจจุบันเนี่ยเรายังพบว่ามีรายงานในวัวนะครับซึ่งการติดในปัจจุบันเนี่ยก็น่าจะเป็นการติดจากสุนัขกัดหรือแมวข่วนนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยสัตว์ที่ปรากฏพบว่ามีการติดเชื้อพิษสุนัขบ้าในเมืองไทยเนี่ยก็ยังมีทั้งหนูนะครับซึ่งจริงๆบ้านเราหนูมันมีหนูตลาดทั่วไปอยู่แล้วกระรอกนะครับแล้วก็กระต่ายรวมไปถึงพวกค้างคาวด้วยเพราะว่าค้างคาวก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเหมือนกันดังนั้นเนี่ยพวกนี้ติดได้หมดเลยนะครับสัตว์อะไรก็ตามที่มีน้ำนมเนี่ยติดได้หมดเลยนะครับรวมถึงแพะแกะอะไรที่มีอยู่ในพื้นที่เราณปัจจุบันซึ่งมันมีโอกาสที่จะไปสัมผัสกับหมาแมว ในบางครั้งเนี่ยการเลี้ยงของเราเป็นการเลี้ยงปล่อย นะครับก็อาจจะมีโอกาสไปสัมผัสกับหมาแมวได้ซึ่งก็ติดได้เหมือนกันเพราะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั้งหมดรวมถึงคนด้วยนะครับ อาการของสัตว์ที่เป็นโรคพิษสุนัขบ้าหรือเป็นเรบีส์เนี่ยจะมีอยู่3ช่วง ช่วงแรกก็คือช่วงที่เขาจะเริ่มมีอาการไข้นะครับเป็นช่วงแรกของการติดเชื้ออาการช่วงนี้เจ้าของจะสังเกตได้ว่าสัตว์จะเริ่มซึมมีอาการไข้ป่วยนะครับซึมลงอาจจะกินอาหารน้อยลง ช่วงนี้เนี่ยเจ้าของเท่านั้นนะครับจะสังเกตได้ แต่ที่คนทั่วไปจะสังเกตได้คืออาการระยะที่2อาการระยะที่2คืออาการที่สัตว์ไม่ว่าจะเป็นแมวหมา นะครับหรือว่าวัวเนี่ยจะมีนิสัยเปลี่ยนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมีอยู่2ประเภทก็คือจะมีประเภทเก็บตัวซึมลง หรืออีกประเภทหนึ่งประเภทดุร้ายซึ่งประเภทดุร้ายจะสังเกตง่ายก็คือจะมีอาการไล่กัด กัดทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นไม้ไม่ว่าจะเป็นเหล็กหรืออะไรเงี้ยนะครับแล้วก็จะมีอาการ บางคนก็จะบอกว่ามีอาการตาของขวางนะครับสัตว์ที่เคยสุภาพนิ่งอะไรเงี้ยก็จะมีอาการดุร้ายมากขึ้นนะครับแล้วก็เวลา มีอะไรรบกวนเนี่ยก็จะตื่นเต้นเป็นพิเศษหรือเข้ามากัดนะครับ ระยะนี้จะเป็นระยะที่สังเกตง่าย ส่วนระยะสุดท้ายนะครับที่จะสังเกตได้อีกก็คือหมาจะเริ่มมีอาการเป็นอัมพาต และเจ้าของจะสังเกตได้หรือว่าคนทั่วไปจะสังเกตได้อีกอย่างก็คือ ระยะสุดท้ายเนี่ยจะเริ่มน้ำลายไหลเพราะเขาไม่สามารถใช้ระบบประสาทในการควบคุมการกลืนได้แหละดังนั้นเนี่ยระยะ2ถึงและ3จะสังเกตง่ายกว่าระยะแรกเพราะว่าระยะแรกมันไม่ค่อยจำเพาะแล้วก็เป็นระยะที่ป่วยเฉยๆซึ่งโรคอื่นโรคหวัดก็มีไข้ได้เหมือนกันดังนั้นระยะที่2ซึ่งดุร้ายกับระยะสุดท้ายซึ่งเป็นอัมพาตแล้วก็กลืนไม่ได้ห่างตกอะไรเงี้ยเป็นระยะที่สังเกตได้ง่ายกว่า
แล้วก็สามารถแพร่เชื้อได้ตั้งแต่ระยะแรกไหมคะอาจารย์
การติดเชื้อของโรคพิษสุนัขบ้าในคนหรือว่าในสัตว์อื่นเนี่ยการแพร่เชื้อจะแพร่ได้ตั้งแต่ระยะแรกเลยนะครับ การติดเชื้อเนี่ยการแพร่เชื้อของพิษสุนัขบ้าเนี่ย จะแพร่เชื้อผ่านทางการกัดนะครับหรือเราได้รับน้ำลายนะครับผ่านเข้าทางบาดแผลนะครับสมมุติว่ามือเรามีแผลเนี่ย ถ้าไปโดนน้ำลายสัตว์ก็จะติดได้ และที่สำคัญนะครับส่วนใหญ่เนี่ย การติดเชื้อพิษสุนัขบ้าเนี่ยถ้าโดนกัดเนี่ยส่วนใหญ่เราจะไปหาหมออยู่แล้ว การติดที่ง่ายที่สุด และบ่อยที่สุดและทำให้มีคนตายเนี่ยนะปัจจุบันก็คือ การโดนแบบแงบเล็กๆแต่เป็นแผลถลอก หรือว่าการข่วนของแมวที่ เจ้าของก็รู้สึกว่าก็นิดเดียวไม่เป็นไรแต่จริงๆอะครับแมวมันเลียมือในการแต่งตัวดังนั้นเนี่ยโอกาสติดก็จะมีเยอะหรือว่าการได้รับน้ำลายของสุนัขหรือแมวที่ติดเชื้อหรือวัวที่ติดเชื้อเนี่ยกระเด็นเข้าปากเข้าตาเข้าจมูกอะไรเงี้ยก็มีการที่เชื้อสามารถผ่านเยื่อเมือกได้ นะครับ
ถ้าแบบนี้แสดงว่าก็สามารถติดต่อสู่คนได้แล้วก็คนก็มีโอกาสเสียชีวิตสูงเช่นเดียวกันค่ะใช่ไหมคะ
การติดเชื้อพิษสุนัขบ้าในคนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะติดจากสัตว์นะครับ จากการข่วนการกัดนะครับที่เราไม่ได้ระวังหรือการโดนน้ำลายบริเวณผิวหนังที่มีแผลการติดเชื้อเนี่ยในคนเนี่ย เมื่อติดเชื้อแล้วนะครับอาการจะใกล้เคียงกันนะครับคือเชื้อจะเพิ่มจำนวนที่บาดแผลก่อนแล้วก็ติดเชื้อเข้าไปในระบบประสาทซึ่งกว่าจะเห็นอาการนะครับ เราจะไปเห็นอาการที่ระบบประสาทก็คือเริ่มกลืนน้ำลายไม่ได้เริ่มมีอาการกระวนกระวายอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ถ้าการติดเชื้อ ไปถึงระยะนี้แล้วเนี่ยตายทุกรายครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดแมวกัด แมวข่วนหมากัด หรือเป็นแผลถลอกที่เกิดจากหมาแมวและโดนน้ำลายนะครับก็แนะนำให้ ไปหาหมอครับแล้วก็ฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าครับเพราะว่าพิษสุนัขบ้าเนี่ยไม่ได้เกิดเฉพาะหน้าร้อนเกิดได้ทั้งปีครับผม
เรามาสรุปกันอย่างนี้นะคะว่าอาการของสัตว์ที่ติดเชื้อเรบีมีหลากหลายระยะมากเลย เริ่มกันที่ระยะแรกนะคะ มีอาการประมาณ 2-3 วันแรกเนี่ยสัตว์ที่มีเชื้อนะคะจะมีอารมณ์และอุปนิสัยที่เปลี่ยนไปจากเดิม อย่างเช่นนะคะ สุนัขที่ชอบคลุกคลีกับเจ้าของก็จะทำการปลีกตัวหรือว่าไปซุกตัวเงียบๆมีอาการอารมณ์หงุดหงิดนะคะ ตัวที่เคยกลัวคนหรือว่าขลาดคนก็จะมาคลอเคลียเริ่มมีไข้เล็กน้อยม่านตาขยายกว้างกว่าปกติ มีการตอบสนองของแสงของตาลดลงกินข้าวนะคะเวลากินน้ำลดน้อยลง ลักษณะการเคี้ยวหรือการกลืนก็จะผิดไประยะตื่นเต้นก็คือการเริ่มมีอาการทางประสาทนะคะ สุนัขจะกระวนกระวาย ตื่นเต้น หงุดหงิด ไม่อยู่นิ่งกัดแทะสิ่งของสิ่งแปลกปลอมนะคะ กัดทุกสิ่งทุกอย่างไม่เลือกเลยล่ะค่ะ ถ้าเกิดว่ากักขังหรือว่าล่ามไว้ค่ะ จะกัดกรงหรือว่าโซ่นะคะ บางตัวนี่ก็คือจะมีเลือดกลบปากเลยทีเดียว โดยไม่มีอาการเจ็บปวด เสียงเห่าหอนก็จะเปลี่ยนไป ตัวก็จะแข็งด้วยในระยะอัมพาตค่ะสุนัขนะคะ หรือว่าสัตว์ที่มีการติดเชื้อค่ะ จะมีคางห้อยลง ลิ้นสีแดงคล้ายกับลิ้นห้อยออกมาจากปากน้ำลายไหลค่ะ ไม่สามารถ ใช้ลิ้นได้นะคะ สุนัขหรือว่าสัตว์ประเภทที่ติดเชื้อแล้วเนี่ยอาจจะมีอาการของการแบบคล้ายๆที่จะแบบมีอะไรอยู่ในลำคอตลอดเวลาขาเปลี้ยทรงตัวไม่อยู่นะคะ ลุกก็จะล้มก็คืออาการของคนเป็นสัตว์ที่เป็นอัมพาตนั่นเองบางตัวก็จะมีอาการซึม แต่บางตัวก็จะมีอาการดุร้ายค่ะ จะแสดงอาการในระยะตื่นเต้นให้เห็นดังได้ชัดเจนแล้วก็ยาวนานด้วย แต่จะแสดงอาการอัมพาต มากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละตัวด้วยค่ะ การแสดงอาการนะคะในระยะอัมพาตเด่นชัดในแมวก็อาจจะอาการก็จะคล้ายๆสุนัขนะคะแต่ว่าไม่ชัดเจนเท่าจะพบว่ามีอาการดุร้ายบางตัวก็จะมีอาการซึมแต่น้อยกว่านะคะโดยที่มีอาการดุร้ายมากกว่านะคะสุนัขและแมวที่มีโรคพิษสุนัขบ้าจะแสดงอาการป่วยกระทั่งนะคะเสียชีวิตไม่เกิน10วันแต่ว่าในโคหรือว่ากระบือค่ะอาการจะมีอาการตื่นเต้นกระสับกระส่ายเดินเซมักมีอาการคล้ายๆกับมีอะไรติดคอมีน้ำลายไหลตลอดเวลานะคะท้องอืดหรือท้องป่องกระบือค่ะส่วนใหญ่ก็จะมีอัมพาตแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาส่วนในระยะฟักตัวของโรคก็จะเป็นช่วงของการระยะตั้งตัวนะคะของเชื้อเข้าไปในร่างกายจนกระทั่งเกิดเป็นอาการบางอย่างอาจจะยาวนานเป็นปีเลยก็ว่าได้บางรายนะคะอาจจะเพียงแค่4วันโดยเฉลี่ยนะคะจะอยู่ที่3สัปดาห์ถึง4เดือนก็จะแสดงอาการนั่นเองส่วนในคนหรือว่าในมนุษย์แบบเราค่ะแน่นอนว่าหากถูกสัตว์ที่มีพิษสุนัขบ้ากัดข่วนหรือว่าโดนน้ำลายสารพวกนี้ค่ะจะเข้าไปสัมผัสกับผิวหนังที่มีแผลหรือว่าบางคนก็อาจจะเข้าหูเข้าตาเข้าจมูกเข้าปากโดยแต่ละคนก็จะแสดงอาการคล้ายๆสัตว์นะคะอย่างเช่นระยะแรกค่ะจะเริ่มมีไข้เริ่มอ่อนแรงนะคะ คลื่นไส้อาเจียนอารมณ์แปรปรวนถ้าหากถูกกัดนะคะหรือว่า จะมีอาการคันค่ะ หรือว่าชาบริเวณที่เป็นแผล ส่วนระยะที่2นะคะ จะเริ่มกลัวน้ำ กลืนกินลำบาก กลืนน้ำลำบาก อาจจะมีการพ่นน้ำลายออกมา อีกทั้งจะไม่ชอบแสงสว่าง ไม่ชอบเสียงดังนะคะ และที่รุนแรงก็คือว่าจะไม่อยากอยู่ใกล้คนอื่นๆเลยค่ะ จะส่งผลกระทบในระบบประสาท จนเกิดเป็นอาการคลุ้มคลั่งอาละวาด แล้วก็ทำให้เกิดเป็นอัมพาตในที่สุดในระยะที่3ค่ะ บางคนก็คือจะไม่รู้สึกตัว จะมีอาการโคม่าเลยทีเดียวนะคะ หากไม่รีบรักษาอาการอาจรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตก็ได้ค่ะ ในโอกาสนี้ค่ะ ดร.นายสัตวแพทย์วิชยาธรโกก็ได้แนะนำเกี่ยวกับ 5 ยอนะคะ เกี่ยวกับการแบบว่าอย่าไปยุ่งอย่าไปแย่นะคะ เกี่ยวกับสัตว์ที่เราไม่ได้เป็นเจ้าของ รวมถึงความสำคัญของวัคซีนกันด้วย จะเป็นอย่างไรติดตามรับฟังกันค่ะ
ตอนนี้ต้องแยก การติดเชื้อพิษสุนัขบ้าแยกเป็น2กรณีที่ แยกเป็น2กรณี การป้องกันตัวเองนะครับ การป้องกันตัวเองก็คือมีคาถา5ยอที่ตัวกรมควบคุมโรคนะครับเผยแพร่ออกมานะครับ ซึ่งจะประกอบด้วยอันแรกก็คืออย่ายุ่งนะครับ เราอย่ายุ่งกับสัตว์ที่เราไม่รู้จักนะครับ อันที่2ก็คืออย่าไปเหยียบนะครับ หมาที่ ไม่มีเจ้าของหรือแมวที่ไม่มีเจ้าของนะครับและ ถัดไปนะครับก็อย่าไป แหย่พวกนี้นะครับ เพราะว่าถ้าแหย่เนี่ยอาจจะโดนกัดได้นะครับ แล้วก็อย่าไปหยิบอาหารของพวกมันหรือ อะไรก็ตามที่อยู่หน้าพวกเขานะครับ และอันสุดท้ายก็คืออย่าไปแยกหมาที่กำลังกัดกัน หรือแมวที่กำลังทะเลาะกันอะไรเงี้ยนะครับ ก็อันนี้เป็นคาถา5ยอเพื่อป้องกันคนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราโดนกัดจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอยข่วนเล็กๆน้อยๆ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นรอยข่วนจากสัตว์ที่เด็กขนาดไหนก็ตามเนี่ยมีโอกาสติดเชื้อเรบีส์ได้ทั้งหมด ดังนั้นเนี่ยก็ต้องไปก็คือท่องไว้เลยว่า ล้างแผลใส่ยานะครับ ถ้าเราขังสัตว์ตัวนั้นได้เนี่ยก็จับมาขังไว้ก่อน 10-15 วัน เพื่อดูอาการแล้วก็ ไปหาหมอนะครับ คุณหมอก็จะฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าให้ แล้วก็มันจะมีวัคซีนบาดทะยักด้วยที่ต้องฉีดนะครับสำหรับการป้องกันในสัตว์ สิ่งที่ป้องกันได้ก็คือการฉีดวัคซีนนะครับ ทั้งก่อนและหลัง สมมุติว่าถ้าเกิดเรามี น้องหมาน้องแมว กระต่าย หรือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยนำไปฉีดที่คลินิกได้เลย ในปีแรกจะฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้า2เข็ม และหลังจากนั้นเนี่ยทุกปีจะซ้ำปีละครั้ง จริงๆเนี่ยถ้าเจ้าของมี สัตว์ มีหมามีแมวที่ไม่ฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าจริงๆผิดกฎหมายนะครับ จริงๆแล้วอะครับมีค่าปรับด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้ส่วนการ ฉีดหลังจากติดเชื้อพิษสุนัขบ้าหลังจากโดนกัดจากสัตว์อื่นที่ไม่รู้ประวัติเนี่ยก็สามารถ ไปฉีดได้โดยฉีดเหมือนคนเลย ผมในความเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยแนะนำว่าในประเทศไทยให้ฉีดเหมือนคนก็คือ 0 3 0 3 7 14 28 เหมือนในคนเลยก็คือเหมือน คนโดนหมากัดเลยครับประมาณนี้ครับ ผมว่าตอนนี้หมาจรจัดในบริเวณค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็หมาจรจัดเนี่ย หลายๆตัวเนี่ย ทำวัคซีนไม่ได้ตัวปศุสัตว์เนี่ยเขาพยายามเป่าลูกดอกที่เป็นลูกดอกวัคซีนอยู่ซึ่ง ตัวคนของบริษัทเองเนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากที่จะทำได้ครอบคลุมทั้งหมดแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นปัจจัยเสริมก็คือตอนนี้เนี่ย ตัวหาดใหญ่เองเนี่ยเมืองมันเปิดแล้วพอเมืองมันเปิดเสร็จปุ๊บเนี่ย ร้านอาหารทั้งหมดที่อยู่ในหาดใหญ่หรือสงขลาเองเนี่ย ก็เริ่มเปิดรับนักท่องเที่ยวมันก็จะมีเศษอาหาร ที่จะไปกระจายออกมาการที่มันมีเศษอาหารกระจายออกมาเนี่ยหมาเขาตามกลิ่นอาหารไปก็จะมีการเคลื่อนย้ายอพยพออกไปตามตลาดอะไรเงี้ยทำให้รอบเนี้ย พอเมืองมันเปิดก็คือมีการติดเชื้อได้เยอะขึ้นเพราะว่าหมามันกระจายออกไปเยอะขึ้น นะครับทั้งที่จริงๆแล้วหน้านี้ก็ยังไม่ใช่หน้าร้อนซะทีเดียวแต่จริงๆก็ต้องเรียนก่อนว่าพิษสุนัขบ้าติดได้ทั้งปีหรือว่าเรบีส์เนี่ยติดได้ทั้งปีอยู่แล้วครับ จริงๆแล้วเนี่ยครับ ในอดีตเนี่ยการแพร่ระบาดของโรคเรบีส์เนี่ยจะเกิดขึ้นในหน้าร้อนนะครับเพราะว่า เราต้องเข้าใจว่าในหน้าร้อนเนี่ยครับตัวอาหารและน้ำเนี่ยของสัตว์จะหายากขึ้นสัตว์จะต้องเดินทางไกลขึ้นการที่สัตว์เดินทางไกลขึ้นเนี่ยทำให้สัตว์ที่มีเชื้อเนี่ยสามารถไปกัดสัตว์ตัวอื่นได้ง่ายสัตว์ตัวอื่นก็มีโอกาสไปสัมผัสกับสัตว์ที่ติดเชื้อได้ง่ายแล้วช่วงหน้าร้อนเนี่ยคนก็ออกมาข้างนอกเยอะไม่ได้หลบฝนหมาเองก็ไม่ได้หลบฝนเช่นกันดังนั้นเนี่ยการแพร่กระจายของโรคก็จะเป็นได้ค่อนข้างมากกว่าหน้าฝนหน้าฝนบางทีสัตว์เขาก็หลบฝนเหมือนกันตัวเราเองก็ ขับรถไม่ได้ขับมอเตอร์ไซค์หรือไม่ได้เดินดังนั้นเนี่ยโอกาสที่จะสัมผัสเชื้อทั้งคนแล้วก็ทั้งสัตว์เนี่ยก็จะน้อยกว่าหน้าร้อนทำให้หน้าร้อนเนี่ยเราเห็นว่ามันมีการติดเชื้อเยอะกว่าแล้วก็ทำให้หลายๆคนเข้าใจผิดว่า โรคพิษสุนัขบ้าหรือโรคเรบีส์เนี่ยเกิดเฉพาะหน้าร้อนนะครับ การแพร่เชื้อของพิษสุนัขบ้าณปัจจุบันนะครับหรือเรบีส์ณปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องเป็นการติดเชื้อผ่านทางสัมผัสกับน้ำลายโดยตรงแต่จริงๆแล้วเนี่ยครับในระยะใกล้เคียงสักประมาณ เมตร2เมตรอะไรเงี้ยมันก็อาจจะมีความเข้มข้นเชื้อที่เพียงพอแต่ว่าถ้าเกิดว่า มันไหลไปยาวแล้วอะเชื้อมันจะค่อนข้างเจือจางครับโอกาสติดก็จะน้อยมากครับ
นะอาจารย์
คือถ้าเกิด การติดเชื้อพิษสุนัขบ้าเนี่ยถ้า ทราบว่าสัตว์ เป็นพิษสุนัขบ้ากัดเนี่ยเปอร์เซ็นต์ติดเชื้อเกือบ 100% เลยครับ
ถ้าไม่ทราบอะคะอาจารย์
ถ้าไม่ทราบครับเขาอะแนะนำให้ ไปตรวจตัวนั้นก่อน เพื่อจะได้รู้นะครับแต่ถ้าอยู่ในพื้นที่เสี่ยงอะครับ เขาอะก็จะ ให้อนุมานว่ามีโอกาสเสี่ยงสูงมากที่จะติด นะครับ ประมาณ
ปัจจุบันเองยังไม่มีวัคซีนที่ป้องกันมนุษย์จากพิษสุนัขบ้าใช่ไหมคะ
ปัจจุบันเองวัคซีนในมนุษย์มีแล้วครับสำหรับ วัคซีนพิษสุนัขบ้ามีอยู่แล้วครับแต่ว่า ปกติเนี่ยครับการฉีดวัคซีนไม่แนะนำให้ฉีดเพราะว่า ประชาชนทั่วไปไม่ได้เป็นผู้เสี่ยงในการที่จะสัมผัสสัตว์หรือติดโรคพิษสุนัขบ้าแต่จริงๆการฉีดก่อนติดเนี่ยมีการฉีดอยู่แล้วในกลุ่มบุคคลที่ต้องสัมผัสสัตว์บ่อยๆเช่นสัตวแพทย์ อยู่แล้วครับเป็น pre-exposure ก็คือฉีดก่อนสัมผัสสัตว์ที่กัดแต่ส่วนใหญ่ในคนน่ะส่วนใหญ่ที่เขาฉีดกันก็คือ post exposure ก็คือหลังจาก ได้รับการกัดหรือข่วนแล้วเรียบร้อยก็มีวัคซีนอยู่ครับถามว่าวัคซีนมีไหมมีครับ
นะคะแต่ถ้าบังเอิญโดนกัดแล้วเนี่ยเราต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้าง
หลังจากโดนกัดนะครับตามข้อปฏิบัติของกรมควบคุมโรคเนี่ยก็คือให้ ล้างแผลนะครับการล้างแผลเนี่ยอย่าล้างแล้วบี้นะครับไม่จำเป็นจะต้องบี้ล้างให้น้ำผ่านเยอะๆล้างกับน้ำสบู่นะครับแล้วก็ใส่ยานะครับใส่ยาก็คือเบตาดีนปกตินี่แหละที่เราใส่ยากันนะครับแล้วก็ ถ้าจับสัตว์ตัวนั้นได้นะครับ ก็ให้ขังสัตว์ตัวนั้นไว้ 10-15 วันเพื่อดูอาการนะครับถ้าสัตว์ตัวนั้นตายเนี่ยก็แจ้งปศุสัตว์ให้มาเอาไปตรวจ พิษสุนัขบ้านะครับแล้วก็ตัวคนที่โดนกัดเนี่ยแนะนำให้ไปหาหมอแล้วก็แจ้งว่าโดนสัตว์กัด โดยที่ถ้าเป็นสัตว์จรจัดก็แจ้งด้วยว่าเป็นสัตว์จรจัดแล้วถ้าตัวเองอยู่ในพื้นที่ระบาดก็แจ้งด้วยว่าตัวเองอยู่ในพื้นที่ระบาดเนี่ยครับ ซึ่งตอนนี้พื้นที่ระบาดก็ค่อนข้างกว้างแล้วก็ถ้าใครจะตามพื้นที่ระบาดก็ตามไปที่เรบีเว็บไซต์ของ พิษสุนัขบ้าในประเทศไทยได้เลยมันมีข้อมูลอยู่ครับ การฉีดวัคซีนใน สุนัขนะครับหรือหมาแมวเนี่ยปกติแล้วเนี่ย แต่ละปีเราจะฉีดวัคซีนสำหรับปีแรกเราจะฉีด2ครั้งห่างกันประมาณ1เดือนโดยเริ่มที่3เดือนแล้วก็ไปฉีดอีกทีที่4เดือน หลังจากนั้นเราจะฉีดปีละครั้งซึ่งระยะคุ้มครองของวัคซีนเนี่ยก็คือประมาณ1ปี ต่อการฉีด1รอบนะครับส่วนในคนเนี่ย ขึ้นอยู่กับโปรโตคอลของหมอแต่ปกติเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ6เดือนถึง1ปี ถ้าอยู่ใน1ปีเนี่ยมันจะมีโปรโตคอลในการฉีดวัคซีนซ้ำอีกประมาณ2เข็มนะครับแต่ก็แล้วแต่ว่าขึ้นอยู่กับโปรโตคอลที่หมอถือเพราะว่ามันมีโปรโตคอลหรือว่าวิธีการฉีดออกมาหลายรูปแบบแต่ปกติแล้วเนี่ยถ้า6เดือนเนี่ยเขาจะซ้ำแค่เข็มเดียว หลังจากเคยฉีดไปแล้วชุดใหญ่หลังจากหมากัดแต่ถ้าเป็น เลยไปประมาณ1ปีหมออาจจะฉีด 1-2 เข็มแต่ถ้ามากกว่า1ปีเนี่ยอาจจะต้อง3หรืออาจจะต้องเต็มคอร์สเลย5เข็ม ครับ แล้วถ้าเกิดว่า เรา ได้รับ การกัดจากหมาที่ทราบประวัติการเป็นพิษสุนัขบ้าจริง สิ่งที่หมอเขาจะฉีดด้วยก็คือตัวเซรุ่มหรือเซรั่มนะครับด้วย นะครับไปที่บริเวณใกล้กับบาดแผล นะครับเพื่อป้องกันหรือถ้าเราโดนกัดใกล้ สมองหรือบริเวณหัวหรือบริเวณใบหน้าเนี่ยเขาก็จะฉีดเซรุ่มด้วยเป็นปกติอยู่แล้วที่บาดแผลครับ
นี่แหละค่ะเป็นคำแนะนำนะคะจากท่านอาจารย์วิชยะทองตะโกนั่นเองคุณผู้ฟังคะถ้าเกิดว่าเรานะคะได้รับบาดเจ็บจากการกัดการข่วนนะคะจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่เราไม่มั่นใจว่าเขาจะมีเชื้อเรบีส์หรือเปล่าทางอาจารย์ก็ได้แนะนำด้วยนะคะว่าถ้าเกิดว่าโดนแล้วเนี่ยให้รีบทำความสะอาดแผลนะคะเบื้องต้นทันทีกับน้ำสะอาดหรือก็ฟอกสบู่เยอะๆเลยค่ะฟอกไปเลยนะคะสัก 2-3 นาทีค่ะบริเวณที่โดนกัดหรือโดนข่วนควรทำซ้ำหลายๆครั้งจนมั่นใจว่าแผลนั้นสะอาดแล้วนะคะจากนั้นเองก็ให้ใช้ยาฆ่าเชื้อเช่นทิงเจอไอโอดีนนะคะทาบริเวณที่เป็นบาดแผลทันทีเลยนะคะแล้วก็รีบไปพบแพทย์ให้เร็วที่สุดเนื่องจากว่าต้องได้รับวัคซีนแล้วก็ยาฆ่าเชื้อในการดูแลแผลที่เราถูกกัดหรือถูกข่วนนั้นด้วยค่ะคุณผู้ฟังคะโรคพิษสุนัขบ้ารักษาไม่ได้แต่ว่าป้องกันได้ค่ะเนื่องจากว่าโรคพิษสุนัขบ้าค่ะเมื่อเกิดขึ้นนะคะเกิดการติดเชื้อนะคะแต่ว่ายังไม่ได้รับวัคซีนป้องกันอย่างที่ถูกต้องเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเสียชีวิตเกือบทุกรายเลยค่ะเนื่องจากว่าปัจจุบันยังไม่มียานะคะที่สามารถรักษาโรคนี้ได้จริงๆจังๆดังนั้นการป้องกันจึงต้องเป็นสิ่งสำคัญในการปกป้องนะคะป้องกันคุณจากเชื้อพิษสุนัขบ้าเอาไว้นะคะโดยควรปฏิบัติดังนี้เลยล่ะค่ะเริ่มแรกเลยค่ะทำการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้านะคะโดยปรึกษาแพทย์เพื่อรับคำปรึกษาคำแนะนำค่ะเกี่ยวกับวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าหรือว่าถ้าเราถูกสัตว์กัดหรือว่าข่วนหรือว่าเลียบาดแผลเนี่ยค่ะควรที่จะฉีดวัคซีนนะคะกระตุ้นซ้ำอีก 1-2 ครั้งข้อ2นะคะหลีกเลี่ยงนะคะไม่ให้ถูกกัดหรือถูกข่วนเป็นดีที่สุดโดยอย่าไปทำการ แย่ยุ่งกับสัตว์ที่ไม่ได้มีเจ้าของหรือว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าของรวมถึงสัตว์จรจัดกันด้วยดูแลนะคะไม่ให้สัตว์เลี้ยงของเราได้เป็นโรคพิษสุนัขบ้าก็คือว่าพาสัตว์ของเรานะคะไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าตามกำหนดทุกๆปีและไม่ควรปล่อยสัตว์เลี้ยงของเราไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้อยู่ในสายจูงของเราด้วยแล้วก็ไม่ควรนำสัตว์ป่ามาเลี้ยงนะคะโดยไม่มีการคัดกรองโรคและทำการฉีดวัคซีนก่อนด้วยค่ะหากเรานะคะถูกกัดหรือข่วนหรือว่ามีบาดแผลนะคะหรือคิดว่านะคะได้รับเชื้อพิษสุนัขบ้านะคะควรทำตามคำแนะนำข้างต้นที่บอกไปเมื่อสักครู่นั่นเองคุณผู้ฟังคะแล้วก็ล่าสุดเลยค่ะเมื่อวันที่17มีนาคม2567ค่ะทางสำนักงานประกันสังคมได้ประกาศนะคะว่าผู้ประกันตนสามารถใช้สิทธิประกันสังคมเข้ารับการรักษาโดยการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าโดยไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายไม่เสียค่าใช้จ่ายเพราะว่านะคะโรคพิษสุนัขบ้าเองเนี่ยบอกเลยค่ะว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นใครติดแล้วนะคะมีโอกาสเสียชีวิตมากเลยทีเดียวสำหรับผู้ใดค่ะที่เป็นผู้ประกันตนสิทธิประกันสังคมในให้การคุ้มครองสามารถเข้ารับการรักษาด้วยการฉีดวัคซีนรักษาหลังจากได้รับไวรัสพิษสุนัขบ้าโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายค่ะแต่ว่านะคะแต่หากเป็นการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าก่อนสัมผัส จะไม่สามารถเบิกประกันสังคมได้ก็คือว่าต้องโดนกัดก่อนหรือว่าได้รับเชื้อก่อนนะคะถึงจะไปฉีดวัคซีนได้แต่ในกรณีที่นะคะ ไปฉีดก่อนการสัมผัสเนี่ยค่ะไม่สามารถเบิกได้เนื่องจากว่าเป็นสิทธิ์ของทางผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการดูแลสัตว์มากกว่านะคะเข็มแรกก็คือเป็นกรณีฉุกเฉินอันนี้ก็คือหลังสัมผัสโรคโดยตรงเลยหากไม่สามารถฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าที่โรงพยาบาลที่ตนเองมีสิทธิประกันสังคมอยู่ได้ก็สามารถเข้ารับบริการฉีดวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้านะคะได้ตามสถานพยาบาลอื่นๆได้เลยค่ะโดยให้ผู้ประกันตนนะคะสำรองค่าใช้จ่ายไปก่อนแล้วก็นำใบเสร็จนะคะพร้อมใบรับรองแพทย์ไปยื่นเบิกคืนนะคะจากสำนักงานประกันสังคมได้ครั้งละไม่เกิน 1,000 บาท เข็มที่2นะคะเข้ารับการรักษาในสถานพยาบาลตามสิทธิ์โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะแต่หากผู้ประกันตนนะคะไม่เข้ารับการรักษาในสถานพยาบาลตามสิทธิ์ก็ต้องรับผิดชอบนะคะค่าใช้จ่ายแล้วก็เบิกไม่ได้ด้วยอย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ฟังคะสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารนะคะเกี่ยวกับประกันสังคมหรือสอบถามเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับสิทธิ์ต่างๆค่ะได้ที่ www นะคะ www.sso.go.th ค่ะหรือว่าสายด่วนก็ได้นะคะ1506นั่นเองให้บริการทุกวันตลอด24ชั่วโมงกันด้วยค่ะต้องบอกเลยค่ะว่าโรคเรบีหรือว่าโรคพิษสุนัขบ้าหรือบางคนเรียกว่าโรคกลัวน้ำนะคะเป็นโรคที่ต้องทำการเฝ้าระวังตลอดทั้งปีอย่างที่ท่านอาจารย์วิชยะได้บอกมาข้างต้นนั่นเองนะคะเพราะว่าเชื้อนี้แพร่ระบาดตลอดทั้งปีจริงๆนะคะคุณผู้ฟังสามารถเข้าไปดูข้อมูลข่าวสารว่า แพร่ระบาดอยู่ใกล้ๆบ้านของเราหรือเปล่าใกล้ๆกับสถานที่ทำงานของเราหรือเปล่านะคะได้ที่เพจ Facebook ค่ะศูนย์วิจัยและพัฒนาการสัตวแพทย์ภาคใต้ตอนบนนั่นเองนะคะก็จะมีอัปเดตตลอดเวลาเลยค่ะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยภาคใต้ของเรานะคะตั้งแต่ปีที่ผ่านมามีสถิติอยู่ในลำดับต้นๆของประเทศไทยกันด้วยอย่างไรก็ตามช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอมด้วยใช่ไหมคะน้องๆหนูๆนะคะที่อยู่บ้านก็ต้องระมัดระวังกันด้วยคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องระวังกันด้วยเป็นไปได้ถ้าเลี้ยงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมไม่ว่าจะเป็นแมวนะคะสุนัขกระต่ายหรือว่าอะไรก็แล้วแต่พาไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าไว้ก่อนจะเป็นการดีและหากคุณผู้ฟังหรือว่าคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่ มีการได้รับบาดเจ็บนะคะจากสัตว์ที่เราไม่รู้จักหรือสัตว์ของเราเองถ้าเป็นการดีก็คือว่าทำการล้างนะคะด้วยน้ำสะอาดรวมถึงฟอกสบู่ให้มากที่สุดเลยค่ะถูไปเรื่อยๆเลยจนกว่าเราจะรู้สึกสะอาดนะคะจากนั้นก็คือไปพบแพทย์ที่สถานพยาบาลหรือโรงพยาบาลใกล้บ้านทันทีเลยค่ะเพื่อทำการฉีดวัคซีนแล้วก็ได้รับยาตามที่คุณหมอได้บอกกันด้วยนะคะในช่วงท้ายนี้ต้องฝากไว้เลยค่ะคุณผู้ฟังคะโรคเรบีโรคพิษสุนัขบ้าหรือโรคกลัวน้ำแพร่ระบาดตลอดทั้งปีจริงๆนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นข้อมูลที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะต้องขอบคุณข้อมูลการสัมภาษณ์จากท่านดร.นายสัตวแพทย์วิชยะทองตะโกนะคะอาจารย์ประจำคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่สละเวลาให้โอกาสดิฉันได้สัมภาษณ์ในรายการ PSUIC คุณผู้ฟังคะถ้าเกิดว่าอย่างไรก็ตามคุณผู้ฟังสามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร นะคะได้ที่เพจ Facebook สถานีวิทยุ มอ.หาดใหญ่หรือว่า PSUBroadcast นี่แหละค่ะจะมีอัปเดตข้อมูลข่าวสารต่างๆมาฝากคุณผู้ฟังคุณผู้ชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้เองก็หมดเวลาของรายการ PSUISEE มาเล่าเข้าใจง่ายหลายกระแสแล้วล่ะค่ะกลับมาพบกันได้นะคะทุกคืนวันพุธค่ะ 20:15 น.จนถึง 21 น.ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วสวัสดีค่ะ
PSUISEE มาเล่าเข้าใจง่ายหลายกระแส